เคยไหม ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า ไม่ว่าจะมีเงินแค่ไหน มันก็ยังว่างเปล่าอยู่ดี คุณอาจจะมีบ้านหลังใหญ่ รถหรู มีทุกอย่างที่คนอื่นอยากได้ แต่กลับไม่มีความรู้สึกว่ามีชีวิต หรือบางที คุณอาจไม่มีอะไรมากเลย แต่พอได้นั่งกินข้าวกับคนที่รัก แค่ลมเย็นๆพัดผ่านหน้า ใจกลับรู้สึกเต็มเอ่อจนพูดอะไรไม่ออก นั่นแหละ บางครั้งเราก็ลืมไปว่า ความสุขจริง ๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน แต่มันเกี่ยวกับความหมายที่เรามอบให้กับชีวิต ผมนึกถึงเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่เก่งมาก เรียนดี ทำงานดี รายได้ดี จนถึงจุดหนึ่ง เขากลายเป็นคนที่รวยเร็วแบบที่ใครๆ ก็อิจฉา แต่วันหนึ่ง เขากลับมานั่งคุยกับผมตอนดึกๆ แล้วพูดขึ้นมาว่า มึงรู้ไหม ทุกวันนี้ กูไม่มีความสุขเลย ผมหันไปมองหน้าเขาเงียบๆ แล้วถามว่า ทำไมวะ เขาตอบเบาๆว่า เพราะทุกสิ่งที่กูทำมันไม่ได้เติมอะไรข้างในเลย กูใช้เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ยกเว้นใจตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนปลุกอะไรบางอย่างในใจผม หลายครั้งที่เราวิ่งหาเงิน เพราะคิดว่ามันจะซื้อความสบาย มันจะซื้ออิสรภาพ มันจะซื้อรอยยิ้มของคนรอบข้างได้ แต่สุดท้าย ถ้าเราวิ่งโดยลืมไปว่าทำไปเพื่ออะไร เราจะไปถึงปลายทางแล้วรู้สึกว่างเปล่ากว่าเดิม ในอีกมุมหนึ่งนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้อย่างหนึ่งว่า เงินสามารถพาคุณไปอยู่ในสถานที่ที่น่าสนใจขึ้นได้ แต่ไม่สามารถทำให้คุณมีความรักจากใครเพิ่มขึ้นได้ ประโยคนี้เหมือนจะเรียบง่าย แต่ลึกลงไป มันคือคำเตือนว่าถ้าเราไม่ระวัง เราจะเผลอให้เงินกลายเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในชีวิต ทั้งที่จริงแล้วมันควรจะแค่เป็นเครื่องมือ ที่ใช้เพื่อพาเราไปยังสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ผมอยากชวนคุณลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติวันนี้คุณมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่มีใครที่คุณไว้ใจได้ ไม่มีใครที่คุณกล้าระบายความในใจ ไม่มีแม้แต่สุขภาพดีที่จะเดินออกไปดูพระอาทิตย์ตก คุณคิดว่า ชีวิตแบบนั้นเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ไหม หรืออีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณมีเงินพอประมาณ มีครอบครัวเล็กๆ ที่หัวเราะด้วยกันทุกวัน มีสุขภาพดี มีอากาศหายใจ มีเวลานั่งจิบกาแฟกับตัวเองเงียบๆตอนเช้า ชีวิตแบบนั้น ถึงแม้จะไม่หรูหรา แต่มันลึกและเต็มกว่าไหมครับ ผมไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญ เพราะเงินก็ยังจำเป็นอยู่ แต่มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราใช้มันอย่างไร และเพื่ออะไร ถ้าเราใช้เงินเพื่อหนี เราจะไม่มีวันพอ แต่ถ้าเราใช้เงินเพื่อเชื่อมโยง เพื่อแบ่งปัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆ มันจะกลายเป็นพลังที่เติมใจเรา โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนด้วยซ้ำ เรื่องที่น่าสนใจคือ หลายคนที่ผมเจอในชีวิต ยิ่งหาเงินเก่ง ยิ่งรวยเร็ว กลับยิ่งกลัว ยิ่งเหนื่อย ยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างชั่วคราว เพราะเขาผูกชีวิตไว้กับตัวเลข และลืมไปว่าความสุขมันไม่ได้เติบโตแบบดอกเบี้ย แต่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึก เล็กๆ ในแต่ละวัน อย่างการได้กอดแม่ ได้หัวเราะกับเพื่อน ได้หยุดพักอย่างไม่รู้สึกผิด หรือแค่ได้นั่งมองคนที่เรารักหลับอยู่ข้างๆ คำถามที่ผมอยากชวนคุณทบทวนก็คือ วันนี้ คุณยังวิ่งหาเงิน หรือเริ่มใช้ชีวิตแล้วหรือยัง ลองถามตัวเองตรงๆดูครับ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่จากการหาเงิน เพื่ออิสระ เพื่อความมั่นคง หรือเพื่อยืนยันคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวเรา ถ้าเราตอบได้ เส้นทางการเงินของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
รู้ไหมครับว่า หนึ่งในความเข้าใจผิดที่พาเราหลงทางมากที่สุดก็คือ ความเชื่อที่ว่า พอมีเงินแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง แต่ในโลกจริง มันไม่เคยง่ายขนาดนั้นเลย ผมเคยคุยกับนักธุรกิจคนหนึ่ง เขารวยระดับร้อยล้าน มีบริษัทของตัวเอง มีลูกน้องนับร้อย และมีคนอยากเป็นแบบเขาเต็มไปหมด แต่วันหนึ่งเขาพูดประโยคหนึ่งที่ผมไม่มีวันลืม อาม ตอนที่กูไม่มีเงิน กูเคยคิดว่าแค่มีเงิน ชีวิตจะง่าย แต่พอวันนี้มีก็จริง แล้วกูกลับรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในคุกหรู ผมฟังแล้วขนลุกเลยครับ เขาอธิบายต่อว่า ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความกลัว กลัวคนจะหักหลัง กลัวธุรกิจจะล้ม กลัวว่าทุกอย่างที่สร้างมาจะหายไปในพริบตา เงินที่เคยหวังว่าจะให้ความมั่นใจ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาหวาดระแวง ฟังถึงตรงนี้ มันทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดจากไม่มีเงิน แต่มันเกิดจากวิธีที่เราใช้ชีวิตกับเงิน เราถูกฝึกให้แข่งขัน ให้เปรียบเทียบ ให้ไต่ขึ้นสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่า แล้วเราจะไปถึงยอดเขาเพื่ออะไร หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิต ปีนขึ้นไปบนยอดตึกที่สูงที่สุด แต่พอไปถึง กลับมองออกไปแล้วเห็นว่า อ้าว นี่มันตึกผิดหลังนี่นา คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เหมือนเราวิ่งมาตลอดทาง แต่มารู้ทีหลังว่า เรากำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางที่ไม่ใช่ของเรา เคยไหมที่คุณรู้สึกเหนื่อยแบบไม่มีเหตุผล ทั้งๆที่ทุกอย่างก็ดูดี มีรายได้ มีบ้าน มีรถ มีมือถือรุ่นใหม่ แต่ใจกลับเบลอ เหมือนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หรือกำลังไปที่ไหน ผมนึกถึงคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกครั้ง เขาเคยพูดว่า เงินบางครั้งทำให้คุณไปอยู่ในสถานที่ที่น่าสนใจขึ้น แต่เงินไม่สามารถเปลี่ยนแปลงว่า มีคนรักคุณมากแค่ไหน หรือสุขภาพคุณดีแค่ไหนได้เลย ถ้าเราคิดให้ลึก มันคือบทเรียนที่แรงมาก บัฟเฟตต์เป็นมหาเศรษฐี แต่กลับเข้าใจว่า สุขภาพดีกับความสัมพันธ์ที่ดี คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แล้วเราล่ะ เคยเอาสุขภาพไปแลกกับเงินไหม เคยเอาความสัมพันธ์ดีๆ ไปแลกกับโอทีไหม เคยไม่อยู่ในงานวันเกิดลูก เพราะต้องปิดดีลให้ทันไหม เราทำงานหนักเพื่อใคร เพื่ออนาคต เพื่อครอบครัว หรือเพื่อเติมหลุมอะไรบางอย่างในใจเราที่มันว่างมาตลอด ผมไม่ได้ชวนให้คุณลาออก หรือบอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่ผมอยากให้เรากลับมาถามคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า ที่ทำอยู่ มันเติมเต็ม หรือมันกำลังกลวง ลองคิดดูว่า คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าชีวิตทุกวันมีแต่ความเร่งรีบ ตื่นเช้ามา เช็คมือถือ รีบไปทำงาน กลับมาดึก แล้ววนลูปแบบนี้อีกนานแค่ไหน และถ้าวันหนึ่ง เราเงยหน้าขึ้นมา แล้วพบว่า เราเดินมาไกลมาก แต่กลับห่างจากตัวตนของตัวเองขึ้นทุกวัน มันคุ้มไหม หลายคนถามผมว่า แล้วถ้าเงินไม่ใช่ความสุข แล้วอะไรล่ะ คือ ผมไม่มีคำตอบสำเร็จรูป แต่ผมเชื่อว่า ความสุขคือการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องวิ่งหนีตัวเอง คือการได้ทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่เพราะต้องทำ แต่เพราะอยากทำ คือการได้อยู่กับใครบางคน ไม่ใช่เพราะเขาดีพร้อม แต่เพราะเขาเข้าใจเรา คือการที่เรารู้สึกว่า วันนี้มีค่าพอ โดยไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ และบางครั้ง ความสุขอาจอยู่ในสิ่งที่ธรรมดามาก ธรรมดาจนเราเคยชินจนลืมขอบคุณ เสียงหัวเราะของลูก มืออุ่นๆของแม่ ลมเย็นๆตอนเช้า รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า หรือแม้แต่แสงแดดอ่อนๆที่ลอดม่านเข้ามาในห้อง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อเลย แต่ถ้าเราไม่รู้จักมองมัน ไม่รู้จักอยู่กับมัน เราก็จะพลาด สิ่งที่มีค่าที่สุดไปอย่างน่าเสียดาย ชีวิตอาจไม่ได้ต้องมีมาก แต่ขอให้มันพอดีกับหัวใจของเรา และสิ่งที่เราควรถามตัวเองก่อนหลับตาทุกคืนก็คือ วันนี้เราได้ใช้ชีวิตจริง ๆ หรือยัง ผมอยากให้คุณลองนึกภาพ เด็กคนหนึ่ง นั่งอยู่หน้าบ้านตอนเย็น ไม่มีของเล่นราคาแพง ไม่มี iPad ไม่มีเสื้อแบรนด์หรู แต่เขากำลังยิ้ม ยิ้มเพราะเขาได้เล่นดิน ได้ปั้นโคลน ได้หัวเราะกับเพื่อนบ้าน และได้ยินเสียงแม่เรียกมากินข้าวเย็น เด็กคนนั้นมีความสุข โดยไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วทำไมผู้ใหญ่แบบเราที่มีเงินมากกว่าเขาหลายเท่า กลับยิ้มน้อยลงทุกปีคำถามนี้อาจดูเจ็บ แต่ก็น่าตอบให้ลึก ผมว่าเพราะเราเปลี่ยนนิยามความสุข จากสิ่งที่รู้สึก ไปเป็นสิ่งที่ต้องมี เราเคยสุขจากสิ่งเล็กๆ แต่วันนี้เราต้องรอถึงโบนัส ต้องได้มือถือใหม่ ต้องได้ยอดวิวเป็นหมื่น ต้องมีคนกดไลค์ถึงรู้สึกว่าเรามีตัวตน แต่ความสุขถ้าอาศัยปัจจัยภายนอกขนาดนั้น เราก็จะไม่มีวันพอ เพราะโลกภายนอกมันเปลี่ยนตลอดเวลา ดังนั้นคำถามสำคัญจึงกลายเป็นว่า จะเป็นไปได้ไหม ที่เราจะสร้างความสุขจากภายใน โดยไม่ต้องรอให้บัญชีธนาคารสมบูรณ์ก่อนคำตอบคือ เป็นไปได้ครับ และหลายคนก็ทำได้แล้วด้วย คุณลองสังเกตคนที่ใจสงบดู เขาอาจไม่ได้มีรถหรู ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย ไม่ได้สวมสูทราคาแพง แต่เขามีบางอย่างที่เราอยากมีมาก นั่นคือความสุขในใจตัวเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า "Wouldn't it be great if we could buy love for a million dollars? But the only way to be loved is to be lovable." คุณซื้อบ้านได้ แต่คุณซื้อบ้านที่อบอุ่นไม่ได้ คุณซื้อเตียงได้ แต่คุณซื้อการนอนหลับสนิทไม่ได้ คุณซื้ออาหารดีๆ ได้ แต่คุณซื้อความอร่อยในใจไม่ได้ และคุณซื้อคนรักได้ แต่ซื้อความรักที่แท้จริงไม่ได้เลย แล้วเราจะสร้างความสุขจากภายในยังไง มีหลายวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างน่าประหลาด หนึ่ง เริ่มจากขอบคุณสิ่งเล็กๆ ทุกเช้าก่อนหยิบมือถือ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วขอบคุณสิ่งที่คุณมี ขอบคุณที่ยังมีชีวิต ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณแม้แต่ฟ้าที่สดใส เสียงเล็กๆในใจที่ขอบคุณได้ คือเสียงที่บอกว่าเรายังไม่หลงลืมตัวเอง สอง กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์จำนวนมากของเราไม่ได้เกิดจากปัจจุบัน แต่มาจากความกลัวอนาคต และเสียใจอดีต ลองแค่นั่งเงียบๆ ฟังเสียงลมหายใจตัวเองดูครับ คุณจะรู้เลยว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงทิเบต ก็สามารถสงบได้ในห้องเงียบๆของตัวเอง สาม ใช้เงินซื้อประสบการณ์มากกว่าของ มีงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่า ประสบการณ์ทำให้คนมีความสุขมากกว่าสิ่งของ ถ้าคุณจะใช้เงิน จงใช้มันเพื่อพาแม่ไปเที่ยว พาลูกไปดูทะเล พาเพื่อนไปกินข้าว แล้วหัวเราะกันแบบลืมเวลา สิ่งของจะเก่า แต่ความทรงจำจะงอกงาม และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่ารอให้มีเงินพอก่อน แล้วค่อยมีความสุข เพราะถ้าคุณรอแบบนั้น คุณจะไม่มีวันได้เริ่ม ความสุขไม่ใช่รางวัลของคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่มันเป็นของขวัญระหว่างทางสำหรับคนที่กล้าหยุดมอง และกล้าขอบคุณ ผมอยากชวนคุณลองนึกถึง วันที่ไม่มีเงินเลย แต่คุณหัวเราะได้ ร้องไห้กับเพื่อนได้ มีกำลังใจจากคนที่รัก รู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง วันแบบนั้นมีไหม ถ้ามี นั่นแหละ คือหลักฐานว่า ความสุขไม่ใช่เงิน เราแค่ต้องกลับไปเป็นคนนั้นอีกครั้ง คนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยม คนที่มีเงินบ้าง ไม่มีเงินบ้าง แต่ไม่เคยขาดใจ
ลองหลับตานึกภาพดูนะครับ ถ้ามีใครเอาเงินมาให้คุณ สิบ ล้านบาท แล้วคุณใช้มันไปทั้งหมด แต่สุดท้ายกลับไม่รู้เลยว่ามันหายไปกับอะไรบ้าง คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกรวย หรือสูญเสีย ความจริงคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีเงิน แต่ทุกข์เพราะไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน และที่หนักกว่านั้นคือ เราไม่รู้ว่าเราใช้เงินเพื่ออะไร เงินเป็นเหมือนมีดครับ คุณจะใช้มันหั่นผลไม้ หรือทำร้ายตัวเองก็ได้ ขึ้นอยู่กับมือที่จับมัน ไม่ใช่ตัวมีด ดังนั้นผมอยากชวนคุณลองเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการใช้เงินใหม่ จากที่เคยถามว่าจะซื้ออะไรดี ลองเปลี่ยนเป็น สิ่งที่กำลังจะจ่าย มันพาเราไปใกล้ความสุข หรือไกลออกไป มีงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดบอกไว้ว่า คนที่ใช้เงินไปกับประสบการณ์ มีระดับความสุขสูงกว่าคนที่ใช้เงินไปกับของ นั่นหมายความว่าการพาครอบครัวไปเที่ยว การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การใช้เงินซื้อเวลา หรือการให้เงินช่วยเหลือผู้อื่น มันสร้างคุณค่าทางใจที่ลึกกว่าแค่ซื้อของมาปลอบตัวเองในวันที่เหนื่อย ผมเองเคยตกหลุมพรางนี้นะฮะ ช่วงหนึ่งในชีวิต ผมทำงานหนัก แล้วใช้เงินไปกับของที่คิดว่าจะทำให้รู้สึกดี เสื้อแบรนด์ รองเท้ารุ่นพิเศษ กาแฟราคาแรง ร้านอาหารหรู ใช่ครับ มันดี แต่มันดีแค่ตอนจ่าย แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกว่าชีวิตยังว่างเปล่ากลับมาทุกครั้งที่อยู่คนเดียวในห้อง แต่สิ่งที่เปลี่ยนผมจริงๆ กลับเป็น มื้ออาหารธรรมดาธรรมดากับแม่ที่บ้าน การให้เงินลูกน้องไปซ่อมมอเตอร์ไซค์โดยไม่ต้องขอคืน หรือการแค่นั่งเขียนหนังสือในร้านกาแฟเงียบๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วจะได้เงินไหม สิ่งเหล่านี้ไม่มีป้ายราคา แต่ทำให้ใจอิ่ม และทำให้ผมรู้ว่า การใช้เงินให้มีความสุข ไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่คือเรื่องของความตั้งใจ วันนี้ผมอยากฝาก สาม วิธีที่จะช่วยให้คุณใช้เงินได้อย่างมีความสุขมากขึ้น แม้จะไม่ต้องมีเยอะเลยก็ตาม หนึ่ง ใช้เงินเพื่อสร้างเวลา เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดในชีวิต ถ้าเงินสามารถซื้อเวลาคุณคืนมาได้ จงซื้อ เช่น จ้างคนมาช่วยงานบ้าน เพื่อคุณจะได้ใช้เวลาอ่านหนังสือกับลูก ใช้บริการ Delivery เพื่อให้คุณมีเวลาเย็นนั่งคุยกับพ่อแม่ เลิกงานเร็วขึ้น แม้ได้เงินน้อยลง เพื่อเอาเวลานั้นไปสร้างสุขภาพ เงินจะมีคุณค่าถ้ามันเปลี่ยนเวลาให้คุณ สอง ใช้เงินเพื่อแบ่งปัน เงินที่ให้คนอื่นด้วยความรัก จะกลับมาเติมเต็มใจเราโดยไม่ต้องขอคืน บางครั้งการให้เงินค่าข้าวกับคนแปลกหน้า การซื้อของเล็กๆ ให้เพื่อนร่วมงาน หรือการให้ทิปเด็กเสิร์ฟโดยไม่หวังอะไร มันทำให้ใจคุณเบิกบานอย่างแปลกประหลาด เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่สะสม แต่มาเพื่อเชื่อมโยงกับคนรอบตัว สาม ใช้เงินเพื่อเรียนรู้ หนึ่งในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด คือการลงทุนในตัวเอง ใช้เงินเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อ่านหนังสือดีๆ สมัครคอร์สออนไลน์ ไปฟังสัมมนาที่เติมแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง เงินจะไม่หายไป แต่จะแปรรูปเป็นความเข้าใจที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ลองคิดดูนะครับว่าเงินเดือนล่าสุดที่คุณได้มา คุณใช้มันไปกับของที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่หรือเปล่าในห้อง หรือกับประสบการณ์ที่คุณยังยิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึง และถ้าคำตอบคืออย่างแรก อาจถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนวิธีใช้เงิน ไม่ใช่หาเพิ่ม เพราะสุดท้าย ไม่ว่าเราจะมีมากแค่ไหน ถ้าใช้ไม่เป็น มันก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าใช้ด้วยความตั้งใจ แม้จะมีแค่นิดเดียว มันอาจเปลี่ยนหัวใจเราไปทั้งชีวิต
เรื่องของโรนัลด์ รีดเริ่มต้นอย่างเงียบมาก เงียบจนโลกไม่รู้จักเขาจนวันที่เขาจากไป เขาเป็นเพียงช่างซ่อมรถธรรมดาในรัฐเวอร์มอนต์น่ะต่อมาก็ทำงานเป็นภารโรงในห้างสรรพสินค้า ใช้ชีวิตเรียบง่าย ขับรถเก่าๆ ใส่เสื้อเชิ้ตจนเดิม นั่งดื่มกาแฟในร้านเล็กๆ พร้อมหนังสือพิมพ์ในมือ ไม่มีใครรู้ว่าในใจของชายชราคนนี้ ซ่อนขุมทรัพย์บางอย่างไว้ จนกระทั่งวันที่เขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบสี่ ผู้คนในเมืองถึงกับตกตะลึง เมื่อรู้ว่า โรนัลด์ รีดทิ้งทรัพย์สมบัติไว้กว่า แปด ล้านดอลลาร์ และที่น่าทึ่งกว่าคือ เขายกมันให้ห้องสมุด และโรงพยาบาลของเมือง คำถามคือ ชายที่เป็นภารโรงธรรมดา ไม่มีธุรกิจ ไม่มีปริญญา ไม่มีแฟนเพจ ไม่มีชื่อเสียง เขาสะสมเงิน แปด ล้านดอลลาร์ได้อย่างไร คำตอบไม่ใช่โชค ไม่ใช่มรดก ไม่ใช่หวย แต่คือวินัย บวกระยะเวลา บวกความเรียบง่าย เขาใช้ชีวิตแบบไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า เก็บออมอย่างสม่ำเสมอ และลงทุนระยะยาวในหุ้นดีๆ ที่มีปันผลและเติบโตมั่นคง ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไร ไม่ใช่ปั่น ไม่ใช่ซื้อขายรายวัน แต่คือหุ้นที่เข้าใจ และถือไว้เหมือนเป็นเจ้าของกิจการ เขาไม่เคยอวด ไม่เคยโอ้อวดความรวย เพราะเป้าหมายของเขาไม่ใช่เพื่อให้ใครรู้ แต่เพื่อให้ตัวเองพอ และวันที่เขาจากไป สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือแรงบันดาลใจที่ไร้เสียง ชีวิตของโรนอนเป็นเหมือนบทกวีที่ไม่มีคำแต่ทุกรายละเอียดของชีวิตเขา สะท้อนว่า ความมั่งคั่งไม่ได้แปลว่าต้องมีเยอะ แต่หมายถึงการใช้สิ่งที่มีอย่างฉลาด และมีจิตใจที่สงบพอ ผมนึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยบอกว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยที่คนที่คุณอยากให้รักคุณ รักคุณจริง ๆ ชีวิตของคุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วโรนอนก็เป็นคนแบบนั้น เขาอาจไม่ได้มีผู้ติดตามเป็นล้าน แต่คนในเมืองรักเขา ร้านกาแฟเล็ก ๆ ที่เขานั่งประจำ เก็บเก้าอี้ตัวเดิมไว้ให้เขาเสมอแม้หลังจากที่เขาไม่ได้นั่งตรงนั้นแล้ว เรื่องนี้อาจไม่ได้หวือหวา ไม่ได้มีความดราม่าหรือความฟุ้งฝัน แต่มันมีพลังบางอย่างที่ลึกมาก เพราะมันทำให้เรารู้ว่า ไม่ต้องรวยก่อนถึงจะมีความสุข และไม่ต้องโด่งดังก็สามารถส่งต่อความหมายได้ สิ่งที่โรนอนทำมันคือการรวยเงียบ แต่รวยในแบบที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเราธรรมดาเกินไป ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ไม่มีเงินมากพอ ไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น ผมอยากให้คุณนึกถึงชายแก่ในร้านกาแฟ ที่จิบกาแฟเงียบๆทุกวัน ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา แต่หัวใจของเขาไม่เคยธรรมดาเลย
ผมอยากชวนคุณทำสิ่งหนึ่งก่อนจะฟังต่อ ลองวางทุกอย่างลงสักครู่ ปิดหน้าจอไว้ในใจ หยุดความคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเป้าหมายที่ยังไปไม่ถึง แล้วถามตัวเองเบาๆ แค่หนึ่งคำถาม คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน เรามัวแต่วิ่งหาเงิน วิ่งหาเป้าหมาย วิ่งไล่ตามความสำเร็จ จนลืมไปว่า คนที่วิ่งอยู่ คือใคร เราตั้งเป้าอยากมีรายได้เพิ่มเป็นเท่าตัว อยากปลดหนี้ภายในปีนี้ อยากมีบ้าน มีรถ มีอิสรภาพทางการเงิน แต่เราถามตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ว่า แล้วฉันอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่ ชีวิตแบบไม่ต้องตื่นตีห้า ชีวิตที่ได้อยู่กับลูกมากขึ้น ชีวิตที่ได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก โดยไม่ต้องเร่งรีบ หรือชีวิตที่เงียบ แต่ลึก ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรวย แต่คำว่ารวยของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกัน บางคนรวยด้วยเวลา บางคนรวยด้วยอิสระ บางคนรวยด้วยความเข้าใจในใจตัวเอง และบางคนรวยที่สุดตอนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ งั้นจงใช้ชีวิตให้เหมือนคุณจะไม่มีวันได้ใช้เงินนั้นเลย ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณผลาญเงิน แต่มันหมายถึง อย่าผัดวันเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต คือการใช้ชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำงาน ไม่ใช่แค่การวางแผน ไม่ใช่แค่การสะสม แต่คือการอยู่กับสิ่งที่มีตอนนี้ด้วยหัวใจที่อิ่ม มีคนจำนวนมากที่ตื่นขึ้นมาในวันหนึ่ง แล้วพบว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมานั้น เต็มไปด้วยเป้าหมายของคนอื่น เต็มไปด้วยความคาดหวังของสังคม เต็มไปด้วยภาพลวงตาว่าความสุขคือสิ่งที่ต้องซื้อ ทั้งที่จริงความสุขที่แท้จริงอาจเรียบง่ายยิ่งกว่านั้นมาก บางครั้งแค่เราได้อยู่ในห้องเงียบๆกับคนที่เรารัก แค่ได้หัวเราะกับเพื่อนโดยไม่ต้องแกล้งเก่ง แค่ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า นี่แหละ ตัวตนของฉัน มันก็เกินพอแล้ว ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหน แต่ผมขอให้เส้นทางนั้น ไม่ทำให้คุณหลงลืมความเป็นมนุษย์ในตัวเอง ขอให้คุณได้ใช้เงินอย่างมีความหมาย ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และได้หยุดวิ่งในวันที่คุณรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ตรงที่คุณไม่หลงลืมหัวใจตัวเองระหว่างทาง และก่อนจากกัน ผมอยากทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คุณคิดเงียบๆคนเดียว ถ้าไม่มีใครรู้ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ ถ้าไม่มีใครกดไลค์สิ่งที่คุณโพสต์ ถ้าไม่มีใครตบมือให้กับความสำเร็จของคุณเลย คุณยังอยากใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่ไหม คำถามนี้ไม่มีใครตอบให้คุณได้ แต่ถ้าคุณกล้าตอบตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา คุณอาจจะค้นพบสิ่งที่ทั้งโลกกำลังตามหา โดยไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว นั่นคือ ความสุขที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข และไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้